สถิติหวยลาวพัฒนาเฉพาะวันศุกร์ ผลลาวพัฒนาที่ออกเฉพาะวันศุกร์ย้อนหลัง สิบ งวด มาดูกันนะครับ ตั้งแต่เลข ศูนย์ถึงเก้า มีเลขไหนมากี่ครั้งกันบ้าง เลข ศูนย์ มาทั้งหมด หก ครั้ง เลข หนึ่ง มาทั้งหมด ห้า ครั้ง เลข สอง มาทั้งหมด สอง ครั้ง เลข สาม มาทั้งหมด สอง ครั้ง เลข สี่ มาทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง เลข ห้า มาทั้งหมด หก ครั้ง เลข หก มาทั้งหมด สาม ครั้ง เลข เจ็ด มาทั้งหมด สี่ ครั้ง เลข แปด มาทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง และเลข เก้า มาทั้งหมด สี่ ครั้ง งวดวันพุธที่แล้วเลขจับวินของผมได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ผลออก สาม สอง สี่ สี่ สาม เลข สี่ มาบนล่างเลยนะครับ เรามาตามดูงวดวันศุกร์กันต่อ ผมสรุปมาแล้วนะครับ เลขที่มาบ่อยที่สุดได้แก่เลข ศูนย์ หนึ่ง ห้า และ เก้า ถ้าใครชอบเลขจับวิน สี่ ตัวเด่นของผมในงวดนี้ เอาไปเป็นแนวทางกันต่อได้นะครับคลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนำเสนอตัวเลขเท่านั้น ข้อมูลมาจากสถิติและความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ